สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันในตอนนี้นะคะ ก็ได้เห็นบทบาทที่ยอดเยี่ยมของคุณเฉินตูหลิงแล้วในดารารักนิรันดร์ค่ะสำหรับเรื่องนี้เป็นดาราสมทบนะคะ เป็นดาราสนับสนุนค่ะ มานะคะ เป็นปีศาจคันฉ่องหรือว่าปีศาจกระจกของอัดหวานนั่นเองนะคะ หน้าเต็มผมเต็มมาสวยมากเล็บก็ยังสวยเลยนะคะคุณเฉินตูหลิงของพวกเรานั้นมาตั้งแต่ในช่วงตอนแรกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ในปีนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นปีที่แบบดีมากๆของคุณเฉินตูหลิงนะคะ พวกเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวกันเลยทีเดียวค่ะ เห็นมารัวๆตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะ <laughs> แสดงละครนึกว่าเป็นหนี้อยู่100 ล้านนะคะ ไม่หยุดเลยค่ะ โอ้โห เล่นไม่หยุดเลยแต่ดีนะคะ เพราะว่าก็เป็นโอกาสอันดีที่แบบจะได้ให้ผู้ชมนะคะ ได้เห็นหน้าถี่ๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะการปรากฏตัวของคุณเฉินตูหลิงนะคะ ตอนนี้ก็มี on air อยู่ที่ไอฉีอี้นะ ในเรื่องของห้วงฝันหวนคืนนะคะ เรื่องนั้นเป็นนางเอกกันเลยทีเดียวกับบทเหวินเซียว อย่าลืมแวะไปดูกันนะคะ ส่วนมาในเรื่องนี้นั้นก็บอกแล้วว่ามาเป็นปีศาจ แล้วก็ในเรื่องนี้ภารกิจของนางเอกของเราก็คือต้องมาช่วยทำภารกิจโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการร่วมมือกับทางกลุ่มของพระเอกนั่นแหละ เพื่อที่จะล่าปีศาจนั่นเอง ทางด้านของคุณเฉินตูหลิงมาเป็น Mirror Demon นะคะ ก็มาเป็นปีศาจคันฉ่องนะคะ ก็ถือได้ว่ามาชุดแดงเลยค่ะ แล้วก็ฉากดีเนาะ ฉากดีนะคะ ต้องการจะแน่นอนว่าชุดแดงก็หมายความว่าจะมาแย่งชิงเจ้าบ่าวไปจากเจ้าสาวส่วนใหญ่ที่เขาแต่งงานกันนั่นเองค่ะ พอเราเห็นลักษณะของปีศาจกระจกได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ บางทีหวานว่าผู้ชายก็เต็มใจที่จะไปอยู่กับนางที่อีกมิติหนึ่งก็คือไปอยู่ในกระจกดีกว่าอะไรแบบนี้เพราะสวยจังเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะด้วยเนื้อเรื่องที่มันต้องโดนตระกูลมู่รวมทั้งพระเอกของเรื่องไม่ว่าจะเป็นในนิยายแล้วก็นางเอกของพวกเราที่หลุดเข้าไปนะคะ เพราะว่าแหมเขาไปคอมเมนต์ด่าค่ะไปคอมเมนต์ด่าผู้แต่งนวนิยายนะคะว่าแต่งยังไงวะเนี่ยโน่นบ่นใหญ่เลยนะคะ ก็เลยโดนดูดเข้าไปในโลกของนิยายสำหรับหลิงเหมียวเหมียวของพวกเราแล้วก็นั่นแหละต้องไปคิดนะคะ เปลี่ยนเรื่องราวของการทำภารกิจทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนโชคชะตาของตัวละครด้วยโดยเฉพาะตัวละครของตัวนางเองนะคะ นางก็ไม่อยากจะโดนมู่เซิงนะคะ ซึ่งรับบทโดยคุณติงอี้ซีนั้นทำลายก็เลยต้องแบบไอ้นี่ไปด้วยประจบเอาใจเอาชนะใจมู่เซิงให้ได้นะคะ แต่นั่นก็คือเป็นโครงเรื่องหลักค่ะ ส่วนโครงเรื่องย่อยๆนั้นนะคะ ปีศาจคันฉ่องโดยคุณเฉินตูหลิงเนี่ยก็จะต้องโดนทั้งมู่เซิงแล้วก็นางเอกของเรานั้นพยายามที่จะกำจัดออกไปให้ได้ต้องแบบสู้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ทีนี้ก็ต้องชื่นชมว่าโอเคเนาะในช่วงเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยกล้องนะเทคนิคอะไรทุกอย่างดูดีไปหมดรายละเอียดเอฟเฟกต์อะไรทั้งหลายแล้วก็ในโลกแห่งแบบมิติอื่นๆอย่างเช่นในกระจกหรือในอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ เหมือนกับเข้าไปอยู่ในมิติฝันซ้อนฝันอีกทีหนึ่ง จุดนี้นะคะก็ต้องชื่นชมทีมผู้กำกับของเรื่องดารารักนิรันดร์ด้วย เพราะว่าก็ทำภาพให้คุณเฉินตูหลิงออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ทั้งนอกกระจกแล้วก็ทั้งในกระจกนะคะหวานชอบเล็บของเธอนะคะ <laughs> เล็บของแม่นางปีศาจกระจกนะคะ มันสีทองแล้วก็แหลมๆด้วยนะคะไม่เคยทำเล็บแบบนั้นเลยอยากลองดูสักทีเหมือนกันเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้ถนัดหรือเปล่า <laughs> การงานก็ต้องทำนะคะ มนุษย์เงินเดือนค่ะเอาละค่ะสำหรับนะคะในเรื่องของในเรื่องไอ้นั่นน่ะที่คุณกัวจิ้งหมิงเป็นผู้กำกับนะคะที่กำลัง on air อยู่ทาง iQIYI เนี่ยก็อันนี้เล่าเสริมว่าก็มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตบอกว่าไม่ได้แบบว่าได้ทีมช่างหน้าช่างผมที่ดีสักเท่าไหร่สำหรับมาแต่งให้คุณเฉินตูหลิงนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าคุณเฉินตูหลิงนั้นค่อนข้างจะซีดทีเดียวไม่ค่อยเปล่งออร่าออกมาแต่ว่าพอมาดูเปรียบเทียบกันกับบทของปีศาจคันฉ่องจากดารารักนิรันดร์แล้วนะคะโอ้โหเขาบอกว่าทีมเนี้ยก็คือช่างแต่งหน้าทำผมคือทำให้คุณเฉินตูหลิงมีออร่าออกมาแล้วก็ดึงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเฉินตูหลิงออกมาได้อย่างแท้จริงก็ทำให้เปล่งประกายออกมาเลยค่ะหน้ากล้องเลยนะคะก็ เหมือนบางคนบอกว่าสวยกว่านางเอกคือสวยกว่าคุณอี้ซูซินไปอีกนะคะนี้เรื่องความสวยความงามเป็นเรื่องของรสนิยมนะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่สายตาคนเราจะชอบนั่นเองนะคะนอกจากรูปร่างหน้าตาการทำผมเสื้อผ้าออร่าที่มาเต็มแล้วนะคะทักษะการแสดงค่ะของคุณเฉินตูหลิงนั้นก็ยังดูให้พวกเราแบบมันราบรื่นนะคะสามารถจะแบบไม่มีอะไรสะดุดเลยในตอนที่เราดูนั่นเองนะคะอย่างตอนที่เป็นปีศาจมีความแบบยิ้มบ้างไม่ยิ้มบ้างน่ากลัวแล้วก็มีจิตสังหารอะไรแบบเนี้ยก็ถือได้ว่าคุณเฉินตูหลิงทำได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณสมบัตินะคะของคุณเฉินตูหลิงก็โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองค่ะเพราะว่านะคะพวกเราพอมองเห็นเธอแสดงแล้วก็เหมือนกับพวกเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับสถานะของตัวละครที่เธอนั้นกำลังแสดงอยู่แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ด้วยนะคะก็ถือได้ว่า คุณเฉินตูหลิงนั้นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาหลายๆเรื่องนะคะแต่ถามว่าก็คือได้ถึงระดับที่แบบติดท็อป 1 2 3 หรือยังนะคะเธอนั้นยังสามารถจะพัฒนาไปได้อีกนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าบทจะค่อนข้างจะต่างกันในแต่ละเรื่องแต่การแสดงอารมณ์หรืออะไรออกมาบางทีเนี่ยในบางบทก็ยังเหมือนกันมากไปหน่อยยังไม่ได้มีอะไรฉีกออกไปก็เลยมันก็ส่งผลนะส่งผลถึงแบบการได้รับคำ วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็คำชื่นชมจากผู้คนนั่นเองนะคะเพราะว่าการได้แสดงหลายๆเรื่องมันก็ยังไม่ได้การันตีว่าจะดังนั่นเองมันก็ต้องแบบมีบทที่มันปังๆนะคะส่งเสริมให้มันดังเป็นพลุแตกขึ้นไปนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วก็ยังมีชาวเน็ตนะคะบางท่านก็ยังคงให้ความหวังว่าเนี่ยให้กำลังใจคุณเฉินตูหลิงว่าเนี่ยนะเดี๋ยวพวกเราก็ยังคงจะสนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะแล้วเธอก็ยังเป็นความคาดหวัง สูงของพวกเขาด้วยว่าโอเคคุณเฉินตูหลิงนั้นจะสามารถสร้างความก้าวหน้าต่อไปในอนาคตได้อย่างไรบ้างโดยเฉพาะในแง่ของการเลือกบทละครนะคะก็อยากให้เลือกบทละครที่แบบไอตัวละครที่คุณเฉินตูหลิงเป็นเนี่ยให้มันมีความตื่นเต้นออกมาคือมีความดึงดูดมากกว่านี้นั่นเองนะคะก็นี่แหละค่ะก็ทุกคนนะคะที่เห็นอยู่บ่อยๆอะไรแบบนี้แล้วก็ให้กำลังใจนะคะก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะคะพวกเราก็หวังเนาะหวังว่าคุณเฉินตูหลิงนั้นก็จะขัดเกลานะคะทักษะการแสดงของเธอด้วยแล้วก็ได้ทีมงานฝ่ายผลิตดีๆแล้วก็อันดับแรกเลยหาทีมงานที่สตูดิโอเฉินตูหลิงต้องเอาคนดีๆเข้ามาทำงานเนาะไม่ตะโกนโหวกเวกเหมือนกับที่พวกเราได้ข่าวมาเมื่อแบบอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานั่นเองนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้ก็จะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับคุณเฉินตูหลิงบ่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าก็พิเศษจริงๆเพราะว่าคุณเฉินตูหลิงนั้นเธอมาพบกับเราในแต่ละเรื่องมาเยอะมากนะคะหลายเรื่องค่ะแต่ว่าบางเรื่องก็มาเล็กๆน้อยๆก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเธอสักเท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วก็ถือโอกาสนะคะช่วยกันเนี่ยให้การสนับสนุนคุณเฉินตูหลิงนะคะเราจะได้เห็นเธอมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ขอให้เธอได้บทแบบปังปุริเย่นะคะจะได้ดังเป็นผู้แต่งได้ประกบคู่กับพระเอกนะคะแบบดีๆอะไรแบบนี้นะคะเอาล่ะค่ะขอให้คุณเฉินตูหลิงเองมีความสุขแล้วก็ทุกท่านที่ฟังคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะท่านใดชอบเฉินตูหลิงอยู่บ้างเอ่ยนะคะจำเธอได้จากเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ